สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกันในช่วงเวลาเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีห้าครึ่งค่ะ หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ เพราะว่าพระทางโป่งแล้วนะคะ ทางโป่งหรือว่าเอ็นว่าหายสัญญาณละข้าง นี่ วันนี้มีตากล้องกิตติมาศักดิ์นะคะ นี่ ซื้อไว้ใส่บาตร
อืมแค่อยากกล่องนู่นสั่งไงวะ
กล่องอยู่ทางนั้น เออ
อืม
นี่ค่ะ
อืมค่ะ
บ้านหนูใส่จังสีนะคะ มีข้าวมีกับนะคะ แล้วก็
อืม
จะไปเจอเพื่อนข้างหน้านะคะ
อืมค่ะ มาไปเครื่องกับใส่บา
บ้านหนูสิเป็นสถานีที่สอง
คนมันเคยทำบุญ มาแล้วก็ทำบุญครับยายพาเขาวัดกระเป้งหน่อย
แม่จะมาต้องเว้ากันแล้วจะเว้าเอง
ฮะ
ไม่ต้องเว้ากันได้แล้วจะเว้าเอง
เออ
รอไม่ย้ายมาแล้ว
อืม
บ้านหนูเป็นสถานีที่สองค่ะ
อืม
บ้านนี้มาสอนมีคนใส่บ่
มันได้สุขเลย อืม
บ้านหนูจะใช้กันง่ายๆแบบนี้นะคะ เพราะว่า
อืม
เดินรอบบ้านก็สิได้หลายอย่างหลายแนว
อืม
คนละอย่างสองอย่างมาเติมกันนะคะ
อืม เรื่อง ได้ขันทอง ใช่ไหม
จ้า
อืม
เข้ามือก่อนจ้า เราไม่ได้ไปใช้เลย
อืม
บ่จ้าวันที่ยี่สิบกว่า
ง่ายอยู่หรอกง่ายก็สุกกว่าหมูเออ
แต่ก็บ่หลายมือเด้
อืม ง่ายง่ายบ่ได้มากอายุมากขึ้นบ่ได้มาก เอาแค่ไปบ่ง่ายบ่ ข้าก็จะทำเพื่อ
แม่ป่าสวัสดีค่ะ
อืม
บ่ได้มาใส่บาตรโดนแล้วตั้งแต่ไปเล่า
อืม แล้วก็ไม่มาก็ใส่บาตร
มาเตี้ย
อืม
มาใส่
ดำนาก็บ่ทันแล้วอยู่
ไปใส่บุษาอยู่ใส่บุษาที่จังหวัดฝ่า
ไปงานก็ค่ะ
ไปบ้านมอมเบ็ด ไปใส่บุษาวะ
เขาไปบวชอยู่พุ่นบ่
ให้ลำบาก
มอมพวนบักปิ่นอุบ
อืม
บักอันนั้นบักบาดเพิ่นสิบวชให้บักบาด
อืม อืม
ไปฝากขายของอยู่นี่บ่
เขาบอกบอกหลายดอก
มาอืม เออว่า
อืม โอ้โหแต่พี่น้องอ่ะ
อืม
แล้วมันจะง่าย
อืม
มันบ่ได้มาบ บ้านทหาร
อืม
อ๋อมียายเสริม
ได้สุก
มันได้สุกมันได้สุก
แม่นบ่แม่ ฮะ
มันได้ขมุก
ได้สุก ขมุก ได้สวย
ขมุกสุกเขิม
เอาแล้วมีสามคน
<laughs> บ่
เปิดไฟยังไงสั่น
มันจะชาวขมุกน่ะ
เขาลงปิด โอ้แต่เขียวบ่ได้เปิดนี่เด้นี่เขาเปิดนี่
อืม
แต่ที่เขาเปิดอยู่นี่
นั่นละเขาเขาเปิดไว้แต่ว่าบอกจอยมันเอารถมาจอดมันลงปิด
อืม
มันมันมันหลงสองมือแล้ว
อืม
พอปิดให้มา
อืมเคยไปไป
อืม เอาสิไปใส่ นี่
เดียวบ่
อันนี้เป็นวัดบ้านหนูนะคะ เข้าไปข้างในพูน พระกำลังสิออกมาค่ะ
โอ้
บรรยากาศบ้านหนูยามมื้อเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ
อันเบาแค่นั้นก็ไปไล่
ตอนนี้บ่ทันได้หกโมงเช้าเดะค่ะ ตีห้าครึ่ง แต่ว่ามันก็สิแจ้งไวจักหน่อย
ยังงงไปได้ก็ก็จำ
พระมาแล้ว
พ่อเดียวของมัน
อืม
วันนี้แล้วว่าสิเดียวแล้วก็กล้า
ทองกวาว สิไปไสอะ นี่นี่นี่ นี่ พระเอกของเรื่อง พอบ๊ายบาย <laughs> คุณตานะคะ จะไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
เออก็บ่เหลือเขาก็บ่ยานปานใดก็ยังว่าอยู่สองคนก็ยังไม่เงียบเงียบภาษาคือเมื่อเพิ่นเขาก็แล้วไปหอด กำลังสิลกกันเพิ่นมาถนนมันก็โตเขาว่าสิเมื่อมันก็บ่
มาแล้ว อืม
เขาก็อยากได้กาหน้าก็อยากเลี้ยวน่ะ ก็ได้สี่สิบก็มาบอกก็เอาไปดำ
พระมีทั้งหมดสี่รูปนะคะ
เมื่อวานก็ตอกหัวเดียวมืดมือยี่ตุกมันก็ไปอันนั้น
แต่ก่อนมีห้ารูปแต่ว่า
แต่แม่นมือข่อยน่ะมันลุกมันสิเขาก็ว่าสิเลี้ยวไว้
เจ้าอาวาสเพิ่น มรณภาพแล้วนะคะ เพิ่นอายุหลายแล้ว
อันนั้นนี่ละไม่สิเลี้ยวอยู่แก่หนึ่งก็เก่าสิบมัดหน้าได้แล้วนะวะ
อืม อ่ะ ถือให้แน่
สิจำจำยาม
แล้วก็
เพิ่นมาแล้ว
บ่าย
น่าคือเรื่อง
นำมันหอดขึ้นไป
เอาที่ไปซ่อมแล้วก็
แม่
บ่ได้อยู่
นำมันหอดขึ้นไปมัน
เออ
อืม
เสียบ่ได้
อันนั้นเมียเราไปนอนโรงพยาบาล
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
เออ
สองสามมื้อ อันนั้นซื่อ
มันคือไก่น่าคือ
สมาคมยามมื้อเช้า
เขาก็บ่ค่อย
อืม
สมาคมยามมื้อเช้า
บัดนี้เรามาพอคนว่าเรามาอาบน้ำนะเพราะว่าเป็นจะบอกน้ำมาเปิดไฟก็สว่างสองเสมอหันบัดนี้เพราะว่ากูก็บ่กล้ามาเปิดแล้ว
อืมอืม
อันนี้ อันนี้
ได้จะเปิดไฟเด้อเปิดจะได้ก็
สุดสิไปหาเห็ด
อืม
บ่ฮู้แล้วว่าเอาได้มาเสียบกูจะไปสั่น
อาบน้ำเสร็จแล้ว
เออ
ใส่บาตรแล้ว
อืม
เข้าใจแล้วก็ตัดดอกไม้
ก็สิไปหาเห็ด
อืม
มา
ค่ะไปเลาะ
บ่สั่น
อืม
สิได้บ่
ก็ว่ามาเสียบโหลดคันมีได้นั่นแล้ววะ
อืม
มันเดี๋ยวมาเสียบแล้ววะ
หาขอ
บัดพอดีมือใหม่มาฝนมันก็ตกลงมามันก็
ง่ายข้าตายขอ
ฝนตกลงมาก็หยาคือเก่า
ไปไป
ก็เฮ็ดคือเก่า
ยืนอยู่หั้นก็ได้
มีน้ำมีฝนเฮ็ดคือเก่า
อืม
เขาไปใส่ละสั่น ต้องก่อไฟอยู่
ใส่บาตร ตอนเช้า คนเคยทำบุญใส่บาตร อืม
ใส่บาตรแล้วแล้วค่ะ
อืม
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 ยังไงกันเนี่ย
ไปแล้วนะคะ
เขาพาไปเหลียวไปได้ไกไป
ไฟบินแรก <laughs> ไฟบินแรก <laughs>
มันไม่ได้แล้ว
ไปใส่สุดเร็วๆมันสวยมันจะห่อน
อีบ้อง ถึงมันยากแล้วก็
นี่ หลายคนก็อาจจะคิดว่า มันแปลกนะคะ แต่บ้านหนูทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ แต่ก่อนน่ะ
ลูกป้า
หนูจะใส่ทุกมื้อนะคะ แต่ไม่ได้ใส่นานแล้วตั้งแต่ไปรำนะคะ นี่นี่นี่ สิไปหาเห็ด
หึ มาคือพ่อมาเอามาแก่มา มาแก่เอามาแก่ไหมอ่ะ
กระจ่าง
บ่ บ่
ข้อยจะไปหา ยามมื้อเช้าก็สิเปิดหอกระจายข่าวค่ะ ตั้งแต่ตีห้า บ้านหนูนะคะ เปิดหอกระจายข่าวตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ พระสิบิณฑบาตประมาณตีห้าครึ่ง เพราะว่า คนก็ไปเฮ็ดเวียกแต่เช้านะคะ จะสังเกตเห็นว่าเวลาตีห้าครึ่งรถ รถที่ เดินทางไปนี่คือว่าไปสวนนะคะ ไปโคกไปโนนบ้านหนูเฮ็ดเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะช่วงนี้ หลังจากที่ หนูไปหาเห็ดแล้วมื้อนี้มื้อใหม่หนูก็สิไปเฮ็ดนา แต่ว่าขอไปหาเห็ดก่อนเดี๋ยวมันสิเซาออกนะคะ มันสิออกเป็นงวดๆเป็นชุดๆ นี่บรรยากาศบ้านหนู ยามมื้อเช้า คือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง คุณตาไปเกี่ยวหญ้าให้วัว อืม อันนี้ก็เป็นภารกิจยามมื้อเช้าคือใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็จะไปใส่บูชานะคะ กลับกล้องก็บ่ได้เนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะ อันนี้เป็นภารกิจช่วงเช้าๆของพวกหนูนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็สิไปหาเห็ดต่อนะคะ หลังจากหาเห็ดแล้วค่ะสิมีภารกิจอิหยังต่อก็คอยเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัว A2B เป็นกำลังใจให้พวกหนูทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ ช่องลำเพลิน OFFiCIAL ทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำด้วยค่ะเด้อ หลังจากที่เสร็จภารกิจทางนี้แล้วหนูก็สิเข้าวงไปซ้อมต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ อืม อืม บ๊ายบายนะคะ
สำหรับเดือนกรกฎาคมครับที่มีแผน